สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ รถโดยสารระหว่างประเทศจากแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว กำลังจะออกเดินทางสู่ ประเทศไทยนะที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่อ้าว go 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 to Thailand bye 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 สะหวันนะเขต มีโอกาสได้จะมาเที่ยวอีกเด้อยังหาโอกาสมานอนนะทุกคนนะ bye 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 มีโอกาสเราจะมาเที่ยวอีกนะคะสะหวันนะเขตเราต้อง ยังไม่ได้มานอนค้างที่สะหวันนะเขตนะทุกคนนะ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งวันนี้ ไปกลับนะเพื่อมาซื้อของเฉยๆนะ ตลาดบ้านเราไม่มีค่ะทุกคนอินโดจีนนะนี่ซุ้มประตู ออกเมืองลาวแล้วทุกคนนะ กำลังจะขึ้นสะพานนะทุกคนนี่นะนี่พระอาทิตย์กำลังสวยนะ อันนี้ขึ้น ขึ้นสะพานแล้วนะทุกคน นี่ขึ้นสะพานแล้วเจอแม่น้ำโขงเลยนะทุกคน อันนี้แม่น้ำโขงฝั่งสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง นี่ดีดีดีนี่โอ้ยดูดูภู ภูเขาอะไรทุกคน ภูมโนรมนะทุกคนนะน่าเห็นไหม ภูมโนรมตรงพระอาทิตย์พอดีเลยนะนี่ อันนี้แม่น้ำโขงฝั่งสะหวันนะเขตนะทุกคนนะ แม่น้ำโขงก็ไม่ได้กว้างมาก สะพานก็ไม่ได้กว้างประมาณกิโลกว่าๆนะทุกคน นะสะหวันนะเขตนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะทุกคนนี้รถเลนขวา <laughs> นะนานทุกคน เห็นไหมถนนคนเดินสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ข้างล่างซ้ายมือนะทุกคน เริ่มเปิดไฟแล้วค่ะนะถนนคนเดินสะพานมิตรภาพไทยลาว นี่ โอเค อ้าวกึ่งกลางประเทศ ดูธงนะทุกคนนะตอนนี้ยังเป็นธงลาวอยู่นะ ธงประเทศลาวอยู่เด้อทุกคนนี่สวัสดีประเทศไทยธงประเทศไทยแล้วนะตอนนี้เราเข้าสู่ประเทศไทยแล้วพี่น้องสะพานครึ่งประเทศไทยแล้วค่ะ นี่ ข้างล่างเห็นไฟเริ่มเปิดแล้วค่ะทุกคนหกโมง ไฟที่ถนนคนเดินสะพานมิตรภาพไทยลาวที่ครูดามานั่งอยู่เป็นประจำบ่อยๆนะอยู่ข้างล่างนี่เองนะแต่ถ้าเราจะข้ามไปลาวนี่เราต้อง อาศัยทางรถยนต์อย่างเดียวนะไม่เหมือน ไม่เหมือนที่นครพนมนะ เราสามารถเดินทางข้ามไปแขวงคำม่วนเมืองท่าแขก โดยโดยการนั่งเรือนะคะแต่ที่มุกดาหารไม่มีเรือนี่อันนี้คือถนนคนเดินนี่ทุกคนเห็นไหม นี่ ถนนคนเดินเชิงสะพานพญานาคนะสาธุนะ นี่นะ หลังจากนี้เราก็ เดินทาง ไปนะลงสะพานแล้วนะทุกคน ลงสะพานแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสแตมป์เข้าประเทศนะตอนนี้เราสแตมป์ออกประเทศไทยแลนด์มาเรียบร้อยเออออกประเทศสปปลาวมาเรียบร้อยนะทุกคน นะนี่นะ
กระเป๋าเครื่องของนะครับ กระเป๋าเครื่องของสัมภาระที่ผู้โดยสารถือขึ้นรถนะครับ ให้ผู้โดยสารถือลงรถนะครับ กระเป๋าเครื่องของสัมภาระนะครับ ที่ผู้โดยสารถือขึ้นรถนะครับ ให้ผู้โดยสารถือลงรถนะครับ ส่วนพาสปอร์ตนะครับเอกสารนะครับของผู้ใดที่มีปัญหาหรือล่าช้านะครับ เก็บตัวเก็บปี้ไว้กับรถแถวหลังก็ได้นะครับ
อ่า
กระเป๋าเครื่องของสัมภาระที่อยู่ข้างล่างนะครับ
ถึง
กระเป๋าเครื่องของสัมภาระที่อยู่ข้างล่างนะครับ ผู้โดยสารต้องถือผ่านเครื่องสแกนโดยตนเองทุกคนทุกชิ้นนะครับ
อ่า อ่าถึงแล้วนะทุกคน นี่ Welcome to Thailand อ่ะ ถึงแล้วนะวันนี้ เราครูดามาแบบไปกลับนะไม่ได้นอนนะคะ นี่นะ ถือพาสปอร์ตแล้วก็สิ่งของทั้งหลาย ผู้โดยสารต้องถือแล้วเพื่อตรวจสแกนนะครูดาก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> นะ ไม่แน่ใจนะ ว่า จะได้หรือไม่ได้อะไรไม่รู้นะไม้เซลฟี่นะทุกคนนะอืม สองอันเนี่ยนะ อืม อ่าอันนี้ลงรถเพื่อจะสแตมป์ผ่านเข้าประเทศไทยนะ เดี๋ยวให้เขาไปก่อน ครูดาไม่ได้มีกระเป๋าอะไรนะนอกจากถุงหิ้วนี่นะ ขอถุงใส่ให้เขานะเขาจะได้เห็นของข้างใน นะ อันนี้ตมไทยแล้วเด้อลง ลงสะพานมิตรภาพไทยลาวมาแล้วนะ
เดี๋ยวนี้สิเฮ็ดอันเรื่องรถให้
โอเคป่ะทุกคน ลงรถแล้วเราก็ไปผ่านไม่แน่ใจว่าช่องคนไทยกับ คนต่างประเทศนะ เข้าไทยนี่ นะคนไทยก็ไม่ต้องไปรอคิวอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคนต่างประเทศเพื่อนก็ให้เข้าช่องต่างประเทศอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ อึ๊บโอ้ อึ๊บ มาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ เมื่อกี้เขาเก็บยี่สิบบาทนะทุกคน เก็บยี่สิบบาทเพราะว่าทำ โอ ที ล่วงเวลาตอนนี้ลด นะ อ้าว อ่ากล้องครูดาไปกดอะไรไม่รู้เลยทุกคนไปกดอะไรไม่รู้นะนี่ขอโทษขออภัยเด้อนี่ นะสัมภาระทุกอย่างต้องเอาลงรถแล้วก็ถือด้วยตัวเองนะ <laughs> มีหลายถือหลายเด้อเออนะนี่นะมีหลายถือหลายแล้วเข้าไป รอ ตรวจเช็คสแกนสิ่งของนะอ่าเดี๋ยวครูดาอยู่ช่องคนไทยน่าจะไม่ได้มารอคิวเพราะว่าคนลาวนี่เข้าไทยเขาต้องตรวจสแกนสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยค่ะทุกคนนะอืม นะ อืม คนไทยไม่แน่ใจอาจจะมีครูดาคนเดียวนะ ส่วนรถยนต์รถยนต์ส่วนตัว ก็เป็นรถเป็นช่องรถส่วนบุคคลนะเข้าได้เลยนะต่อแต่คนที่จะขับรถเข้าไปต่างประเทศได้เนาะไม่ว่าประเทศไหนอ่ะ มันจะต้องมี อะไรนะพาสปอร์ตรถนะ พาสปอร์ตรถคือใบขับขี่พาสปอร์ตรถแล้วก็ใบขับขี่คนขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะรถต่างประเทศก็ขับมาได้แต่อย่างครูดาอยู่มุกดาหารเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปขอทำพาสปอร์ตรถนะคะรถเก๋งของครูดานะเพราะครูดามีมีอะไรนะ มีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็มามาขอพาสปอร์ตรถยนต์ เพื่อข้ามไปประเทศลาวข้ามไปอะไรต่างประเทศได้ของแต่ละประเทศเงี้ยค่ะทุกคนตอนนี้อ่าเพื่อนกำลัง รอตรวจนะเอกสารต่างๆของพี่น้องสปป.ลาวเด้อทุกคนนะนี่นะ เดี๋ยว ก็ครูดาก็สามารถแอบแอบถ่ายอยู่นะนี่นะ นี่เขาก็ต้องรีบกลับ นะก่อนหนึ่งทุ่มนะทุกคนนะแต่ว่าบนสะพานนี่ไปกลับอะไรมาได้ไม่เกินสี่ทุ่มนะทุกคนนะรถขนส่งสินค้านะคะ ตอนนี้เป็นคนไทยแล้วก็ผ่านไปเลยนะตอนนี้เป็นประเทศลาวค่ะทุกคนเขาต้องตรวจเอกสารก่อนนะคะไปเดี๋ยวครูดาไปตรวจบัตรผ่านเข้าประเทศไทยก่อนเด้อ